อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับ ด้านหลังผมนะครับ เห็นไหมฮะ เอาใจ รถครอบครัวนะครับ วันนี้ สาวก ดรีม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้ เครื่องดีๆ นิ่มๆ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันครับ นี่นะครับผม ดรีม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ สี่จังหวะ ตัวนี้นะครับ กลับมา นิยมกันอีกแล้วนะครับ กับรถเก่ายุค เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ถือเป็นยุค เก้าสิบ ได้เลยนะครับ เพราะว่าอายุรถ น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ชมรอบๆคันดูก่อนนะครับ คันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ล้อเดิมนะครับ เครื่องเดิม คาบูเดิม ป้ายเชียงรายเดิมนะครับ เลขหนึ่งสาม ใบหวยให้ด้วยนะครับ ใสวิ่งเลยนะครับผม สติกเกอร์เดิมอยู่นะครับ เรือนไมล์ขึ้นหมดนะครับ ตะกี้ขี่มาก็ ขึ้น เจ็ดแปดสิบก็สบายนะครับ อันนี้วิ่งได้เป็นร้อยนะครับ เพราะว่า เรือนไมล์ปาไปร้อยหกสิบเลยนะครับ ภาษีก็เพิ่งขาดไปนะครับ เมื่อต้นปี นี่นะครับ สิบหก มกรา ได้สามเอ็ดมกราหกสี่นะครับ เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองไปรับฟังกันเลยนะครับ เสียงเครื่อง วันนี้มาใกล้ถนนนิดนึงนะครับ เสียงรถจะดังนะครับ อันนี้เป็นหนองน้ำหมู่บ้านนะครับ หนองบัวนะครับ มีที่ออกกำลังนู่นนะครับ เรือนไม้นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ระบบไฟนี่จะออกอัตโนมัติแล้วนะฮะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ โอ้โห แตรดัง เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องดีมากครับผม เกียร์นะครับ เกียร์สองหาย <laughs> หลอดน่าจะขาดนะครับ เกียร์สี่นะครับ วนมาเกียร์หนึ่งนะครับ รถดีๆเดิมๆ เครื่องนิ่มๆนะครับ ไม่มี อุปสรรคในการขับขี่นะครับ ค่อนข้างจะหายากแล้วนะฮะ บางคนซื้อรถถูกมาก็จริงครับ แต่ว่า ต้องเอามาซ่อมอีก สุดท้ายก็กลายเป็นรถแพงอยู่ดีนะครับ คันนี้มีเล่มชุดโอนครบนะครับ แล้วก็ภาษี เกือบเต็มนะครับ <laughs> ขาดไป ประมาณหกเดือนนะครับ แต่ก็ต่อไปหนึ่งปีนั่นเองนะครับ ราคาผมเปิดให้เลยแล้วกันครับผม คันนี้จะแพงหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับผม กับ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ดูลิงก์ใต้คลิปใต้โพสต์ได้นะครับ กดลิงก์ไปดูได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เบอร์โทร ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เข้าไปดูหน้าเฟซก็ได้นะครับ และก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รถที่ท่าน สนใจหรือว่าอยากได้อยู่อาจจะอยู่ในช่องผมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนกับ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ